มาตาสองตาสอง กินไปแล้ว กินน้ำไปแล้วแก้วหนึ่งนะ เอาเสียงมาเลยบาทนี่ อืมเสือดำแพ้ไปเลยเด้อเกมหนึ่งเด้อ กินน้ำไปแล้วแก้วหนึ่ง
กินไม่หมดเลย
สิได้กินน้ำอีกรอบสองวะเนี่ย เอา เอาตีเอาตีละ
จับกินบ่แล้วบ่เนี่ย
เอาตี โอ้บ่เห็นนะนี่ อืม
จับกินสิบ่แล้วบ่
เอียงอะนะ
แทง
กินได้ไหม เดินไปไว้หน่อยกว่ามันจะได้หลายแก้วอะเนี่ยเออ
หืม
โอ้สิเข้ากลางยงยงยงดวงเลยนะ บ่ธรรมดาได้แผนนะ
หืม
อืม เอา เอาตี เอา <laughs> เอาตีเอาตีละ ตี
กินวะ เดี๋ยวเดี๋ยว เอา
เอา เอาตี
หืมหืม
อืม
หืมหืม หืม
เข้าอยู่แล้วนะ เข้าอยู่แล้วมึงมานี่กูเข้าแล้ว นี่วะ
เอา เอาตี
อยู่นี้บอก
เอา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 
เอามันก่อน
เอาตีล่ะเอาตีล่ะ เอา
ไปติล่ะ
อืม
กูกินสองนะ ฮะ
เอาไปเนี่ยเอา
กูกินสองมึงก็กินสองเหมือนกันได้
นี่เหรอวะ
ฮะฮะ
แค่นี้จ้ะ แม่นเหรอวะ
แม่นบ่แม่นบ่
ถูกเหรอวะ
แม่นบ่ เอาซอสหน่อยแม่
นี่จ้ะแม่นหรอ ตัวใด
ของกู โอ้ย
เอา
ไป
ตายได้ตัวนี้ป่ะนี่นี่นี่มึงตายได้นี่ กูขึ้นมานี่ เด็กตายนี่นี่ ตายแล้วนี่ตายแล้วนี่ นี่กูมานี่ มึงไปบ่ได้แล้วนี่มานี่ก็ตายนี่กูกิน แม่นเหรอเอามานี่
ตายได้
กินรถเอารถกินรถกินรถกินน้ำเข้าไป
มึงเช็ดได้ บ้าบอ
เอากูงูแล้ว
เออ
เข้ากลางกูกินมึงเลย
บ้าบอเอา
อ่ะกูกินฟรีอยู่แล้วตัวนี้ฮะ
เอาเอาเอา
อันนี้ค่ะ
นี่
มึงยังสิสู้อยู่สอง
เอา บ้ามีชิดมือนี่
ยังอยากสู้เดี๋ยวกูมีน้ำก่อน
เร็วเร็วเร็วโอ้ไม่ได้อะไรเนี่ย
กินรถกินรถ เอามันกระเทือนนะมันเย็นลงมาได้นี่
เอารถนะมันยังบ่เบิดอยู่เอา
มันกระเทือน
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงก่อน เอา กูกินสองเลยมานี่กูกินสองเลย งานสิกินสิกินอันนี้กู
อื ม
ย่อมมันกูก็ได้ กูก็หนีบ่สิให้มึงกินดิ
เสร็จได้ไปจับจังซั่น
อ๋อตายมึงตายกูแล้วนี่กูเข้านี่ก็ตายเลยนี่พอพอกูมูแล้วเอา
เอาเข้าใช้
<laughs> แม่นแล้วแม่นแล้ว
มึงกินนี่กูนี่กูเข้านี่กูกินสองเลยนี่
เออ
นี่เดี๋ยวกูมานี่มึงกินนี่
ไปเข่าจังซั่นเนาะเออโอ้
พอเอา
แก้ตัวแก้มือได้ดีเออแก้มือได้รอบนี้อ่า
เออ ฮะ